ดวงใจไปเก็บตามาใหม่เหรอ บอกเปล่า ไปจิ้มโบท็อกซ์มาแค่นั้นเอง
แต่ละคนเนี่ยก็จะไม่ได้ฉีดเหมือนกันทุกคนหมอก็จะมีการประเมินก่อนควรฉีดตรงไหนเท่าไหร่เพื่อให้ตาดวงตาดูเปิดสดใสคิ้วไม่ตกหรือว่าแข็งจนเกินไป
อ๋อเหรอ ใช่ ค่ะ ใครๆก็อยากดูดี ไม่ใช่เฉพาะคุณผู้หญิง คุณผู้ชายเองก็ต้องดูแลเหมือนกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หมอลูกแก้วนะคะ วันนี้คุณแม่อีทก็เข้ามาทำสวยมาดูแลเรื่องผิวพรรณมาดูแลเรื่องปรับรูปหน้ากับหมอเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นขอถามก่อนว่าวันนี้คุณแม่อีทมีความกังวลเรื่องอะไรคะ
ใช่ กังวลเรื่องหางตาเนี่ยค่ะหางตา
หางตา
เพราะแม่อีทจะเป็นคนหางตาตก แล้วก็ด้วยอายุ 72 แน่นอนรอยตีนกาก็มาเยือนเยอะมาก แต่ว่าคราวที่แล้วคุณหมอลูกแก้วเนี่ยจิ้มโบท็อกซ์ให้แล้วแบบ สุดยอดประทับใจมากเลยค่ะใช่
ไม่หลายคนจะเข้าใจว่าโบท็อกเนี่ยเก็บได้ริ้วรอยอย่างเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วโบท็อกเนี่ยเราสามารถฉีดเพื่อให้ดวงตาดูเปิดขึ้นดูสดใสขึ้นนะคะ
เออ
ตัวโบท็อกอะค่ะก็สามารถฉีดได้ตั้งแต่วัยที่เริ่มมีริ้วรอย ตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป ถ้าเกิดบางคนกล้ามเนื้อทำงานเยอะ ถึงแม้เราจะอายุน้อยเราก็เริ่มฉีดได้แล้วนะคะ เพราะว่าการที่ปล่อยให้กล้ามเนื้อทำงานเยอะไปเรื่อยๆ ริ้วรอยมันก็จะค่อยๆเกิดแล้วก็เกิดเป็นร่องลึกในอนาคตนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะไม่ได้ฉีดได้เหมือนกันทุกคน
อ๋อเหรอคะ
อย่างที่หมอฉีดให้คุณแม่อีเนี่ยหมอก็จะมีการประเมินก่อนว่าของคุณแม่ควรฉีดตรงไหน เท่าไหร่เพื่อให้ตาดวงตาดูเปิดสดใสแล้วก็ดูแบบไม่คิ้วไม่ตกหรือว่าแข็งจนเกินไป
อ๋อ ใช่ ค่ะ เพื่อนๆในเดอะแก๊งแม่อีททักเลย อุ๊ย ดวงใจไปเก็บตามาใหม่เหรอ บอกเปล่า ไปจิ้มโบท็อกซ์มาแค่นั้นเอง ตามันดูสดใสอะนะ จาก 72 เหลือ 27 เลยค่ะ
นี่นอกจากโบท็อกซ์อย่างเงี้ยคุณแม่อีทก็ยังสามารถดูแลผิวในส่วนอื่นได้ด้วยนะคะทั้งการทำเครื่องเนาะอย่างเช่นตัว
ใช่
Ulthera ก็จะช่วยยกผิว
ใช่ ใช่ใช่ใช่เมื่อ
นะคะ
3 วันที่แล้วค่ะมาทำ Ulthera มันต้องมีหลายส่วนช่วยอะนะคะ
ใช่
ที่สำคัญมันสวยอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช
มันคือประทับใจมาก
่
ที่สำคัญไม่เจ็บ แล้วก็ไม่ต้องรอพักฟื้น หลังจากทำเสร็จแล้วแต่งหน้าแล้วก็ออกไปทำงานได้ตามปกติเลยค่ะ ใครๆก็อยากดูดี แล้วสมัยเนี้ยการดูเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคุณผู้หญิง คุณผู้ชายเองก็ต้องดูแลเหมือนกัน ก็การฉีดโบท็อกซ์หรือก็การทำทรีทเมนต์เนี่ยแม่อีทแนะนำเลยค่ะ ต้องผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
นอกจากการดูแลจากภายนอกแล้วนะคะที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยคือการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะเพราะว่าพอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นมันอาจจะมีโรคหลายๆโรคซ่อนอยู่แล้วก็การตรวจเจอตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็จะทำให้เรารักษาได้ง่ายหรือว่าย้อนกลับมาจากเป็นโรคไม่เป็นโรคได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆค่ะ
ใช่ค่ะแม่อีทเห็นด้วย เพราะว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษานะคะ